อ่าสวัสดีเช้าเช้านะฮะ เตรียมตัวออกนะครับผม อุปกรณ์ผมนะฮะ ถังครับ ถังผมจะเอาไปสองลูกนะฮะ คือซ้อนกันได้นะครับ เนี่ยนะฮะ มันมันจะซ้อนได้นะฮะ อ่า เวลาได้เยอะจริงๆเราก็ แยกถังนะครับ อีกถังนึงตีนะฮะ อีกถังนึงก็ใส่ไว้นะครับ ไปกันครับ ออกดำออกแดงเดี๋ยวรู้นะฮะวันนี้นะครับ
อ่าออกมาแล้วนะครับ ขี่ไปเรื่อยนะฮะ ดูไปเรื่อยนะครับ ยังเช้าอยู่นะฮะ ตัวยังไม่ออกเลยนะครับ ช่วงนี้ดอกดอกเยอะนะฮะ ทั้งยะลาบเกลือนะฮะ แล้วก็คอมมิวนิสต์ก็กินนะครับ หญ้างัวก็ตอนนี้ก็ออกดอกนะฮะ กินครับช่วงเช้านะครับ ไปกันต่อฮะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ผมจะขี่ช้าๆแบบนี้นะฮะ มองที่เกสรดอกไม้ด้วยนะครับ มองตามดอกดอกหญ้านะฮะ แล้วก็มองกึ่งอากาศนะครับ เพราะหน้านี้ผึ้งจะบินเลียดนะฮะ ถ้าเกิดบินตัดหน้าก็โอเคนะครับ ที่เจอบินตัดหน้าก็แบบนี้นะครับ ไปกินที่อื่นมานะครับ แต่บินตัดตัดกลับไปรังอะไรประมาณนี้นะฮะ การหาผึ้งนะครับผม ไม่ต้องรีบร้อนฮะ ได้ไม่ได้ช่างมันนะครับ เดี๋ยวมันก็ต้องเจอตัวเองนะฮะ ไปเรื่อยๆครับผม อ่า เจอตัวแล้วนะฮะ นี่ครับ ออกน้อยนะฮะ อากาศมันเย็นนะครับผม เดี๋ยวขอดูตัวนะครับ เพราะว่ามันจะบินไปทางไหนนะฮะ เกสรเยอะเลยนะฮะ เห็นสองตัวแล้วครับ ภาวนาอย่าให้บินไปตามหลังสวนหลังบ้านเขานะฮะ มันค้นยากนะครับ แบบนั้นจะไม่ไม่ตามเลยนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวขอดูตัวแป๊บครับผม ตามลงมาแล้วนะฮะ เมื่อกี้ที่ดูตัวนะฮะ บินทิ่มลงมาในบึงเนี่ยนะครับ อย่างนี้ง่ายหน่อยนะฮะ ดูยากหน่อยนะครับ เพราะเราอยู่ที่สูงนะฮะ รู้สึกจะมีตัวบินนะฮะ แสงมันสะท้อนกับ ตะวันนะนะฮะ บินขึ้นมานะฮะ ไม่รู้ว่าผึ้งหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็อยู่ในบึงก็มั้งฮะ ไม่รู้ลึกหรือเปล่านะครับ โอ้ใช่ซะมั้งครับเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ไปลุ้นใกล้ๆครับ สงสัยจะใช่นะ หลักๆเลยก็ต้องดูอย่างนี้นะฮะ เพราะจุดมันบินอยู่ทางขวามือผมนะฮะ ถ้ามันบินตัดทิ่มลงไปก็โอเคนะฮะ รถยางแบนซะแล้วนะฮะ สงสัยจะเหยียบโคกกระสุนครับ จอดทิ้งไว้นะ บดสิครับ โอ้ใช่ครับ บินขึ้นมาสวนมาแล้วนะ เนี่ยครับอยู่เนี่ยนะครับ อยู่ตรงนั้นนะฮะ แต่ไม่รู้ว่า จะใหญ่หรือเล็กนะฮะ ก่อกับต้นยะลาบยักษ์แน่นอนนะครับ ปัญหาคือน้ำลึกหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวถังก่อนครับ อ่ะเตรียมพร้อมนะฮะ ครบนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกาะใหม่หรือว่าอ่อนแก่ไม่รู้นะฮะ ต้องเตรียมก่อนนะฮะ ข้างล่างมีแต่หญ้าสดนะครับ ใส่ในถังฮะ ลุยครับผม ลึกเหมือนกันนะฮะ ลุยดูครับ หาลกนะครับ ต้องเฉาะเป็นทางนะครับ เวลาขึ้นมาจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ นู่นนะครับ อยู่ตรงปลายมีดผมชี้ไปนู่นนะฮะ โอ้โห ลึกเหมือนกันนะครับ เอ่อ ข้างล่างเป็นน้ำนะครับ น้ำลึกซะมั้ง ต้องเลาะไปครับผม น้ำนิ่งแล้วแต่จะลึกนะ ไม่ใช่ลูกแม่น้ำนะฮะว่ายน้ำไม่เป็นครับ นู่นนะครับผึ้งอยู่ข้างในนู่นนะฮะ อ่าลกจริงๆนะครับ ลงผิดที่ครับผม นี่ครับชีวิตหาผึ้งนะฮะ ใช้ทักษะต่างๆเลยนะครับการดูตัวนะฮะ แต่ก่อนแบบนี้ก็อย่างว่าไม่มีใครเห็นแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ใช่คนที่ดูตัวเป็นนะนะฮะ ไม่เห็นรังครับผม เห็นตัวเข้าตัวออกแล้วฮะนู่นนะครับ ผึ้งอยู่ที่เลนนี้นะฮะ ลุ้นครับผม ใหญ่เล็กอ่อนแก่มาเกาะใหม่นะฮะ มีสามอย่างนะครับ ยังไม่เห็น อยู่ตรงไหนเอ่ย อ้าวเจอแล้วครับเกาะติดน้ำเลยนะฮะ เกาะติดน้ำครับผม นู่นนะครับผึ้งนะฮะ ไม่ชัดครับเซ็นเซอร์ไม่ได้นะฮะใบไม้เยอะ เดี๋ยวเอาไฟแช็กก่อนนะครับต้องเตรียมตัวฮะ เกาะแบบนี้นะฮะ ใครจะไปเห็นแล้วพ่อเอ้ยถ้าเกาะแบบนี้ โอ้โห นู่นนะครับ เกาะเลี่ยน้ำเลยนะฮะ ดีที่เตรียมมาครับผม จุดครบก่อนนะฮะ เกาะแบบนี้นะครับใครก็หาไม่ค่อยเจอนะฮะถ้าไม่ตามตัวนะครับ เมื่อวานเป่าควันไม่ถึงลังนะฮะเลยต่อยนะครับตอนใช้กล้อง action นะฮะ พึ่งไม่สะดุ้งนะครับมันก็เลย มันแตกเองนะฮะ โอ้โหพอคุณคุณช่องหัวน้ำเบลอครับ ดูเกาะนะฮะเลี่ยน้ำนะครับ น่าจะมีทักสองลังนะฮะ แบบนี้ก็แก่แล้วครับ เพราะว่าไม่มีใครเห็นนั่นฮะ เนี่ยนะฮะ เกาะเลี่ยน้ำนะฮะ หัวน้ำถ้าจะดีครับเดี๋ยวย่นโฉมหัวน้ำนะฮะ โอ้โหฟอสิครับ มาจุดนี้น้ำไม่ค่อย work นะฮะ เออ เดี๋ยวครับผม เกะกะนะฮะ โอ้โหกว่าจะตีได้นะ <laughs> แย่ครับ <laughs> เลยไม่ได้ถ่ายตอนตัดเลยนะฮะ ตอนนั้นทิ้งไว้นะฮะทิ้งไว้หน่อยนะครับอยู่นะฮะ เกาะจนแก่ครับผม เดี๋ยวต้องแต่งนะฮะ น้ำมีน้อยเดียวนะฮะ แก่แล้วก็มันอยู่ต่ำด้วยก็ดูดนะครับ เนี่ยนะครับ ถึงถ้าอากาศหนาวๆนี่ถ้าไม่ออกหากินก็จะดูดน้ำนะฮะ เห็นตัวหนอนป่ะครับ อันนี้ยังอ่อนขาวอยู่นะฮะ ไม่ไม่ไม่แก่นะครับ แต่มันไต่เที่ยวสองนะฮะ นี่นะครับอ่อนอยู่นะฮะข้างในนี่ตัวหนอนทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าท่านใดกินผึ้งเป็นนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับ ไปหารังใหม่กันครับผม เป็นไปได้อีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมว่าผมกดบันทึกกล้องตอนตัดนะนะฮะ น่าทุบหัวล้านตัวเองนะครับผม อุตส่าห์เอากล้องแขวนไว้กับต้นต้นยะลาบนะฮะ หันหน้ากล้องไปใส่นะฮะแต่ลืมบันทึกครับ ปื๊ดเลยนะฮะ ไปครับหาต่อ เจอปัญหาเนี่ยครับ โอ้โห แบนครับ แต่อุปกรณ์ป่ามีนะฮะ แต่ขี้เกียจป่าครับ <laughs> เหนื่อย ไปครับลุยอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่มีมียางในมาด้วยนะฮะ อุปกรณ์ป่าพร้อมนะฮะ เดี๋ยวไม่ทันครับผมให้ได้พึ่งอย่างเดียวก่อนนะครับเรื่องยางไม่สำคัญครับบดครับ อ่ะงัดเสร็จแล้วครับตกลงป่าดีกว่านะฮะ ไปไม่ไหวครับไม่ตายครับ ดูรอยรั่วนะฮะ ลูกเก่าครับ ปะไม่ได้นะฮะ ยางสำรองครับผม เครื่องมือถอดได้ทั้งคันเลยนะฮะ โอเคครับพอเปลี่ยนยางนะฮะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ สูบลมฮะ นี่แหละครับชีวิตนะฮะ อุปกรณ์เตรียมพร้อมครับผม พร้อมลุยต่อนะฮะ ใช้ลูกทอยงัดนะครับ เป็นที่งัดยางนะครับ อีกหน่อยฮะ อ่าโอเคครับเก็บอุปกรณ์ลุยต่อครับผม อ่าปะยางเสร็จแล้วก็ขี่มาลุยต่อนะฮะเจอตัวอีกแล้วนะครับ กินดอกไม้ยะลาบนะฮะ กินสายนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกครับ รังที่สองนะครับไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะฮะ ขอดูตัวครับผม ตัวนี้ใกล้ไปนะฮะ ไปแล้วครับ โอ้โหพ่อคุณลุนช่องโด่งไปเลยนะฮะ โด่งไปไม่มีจุดหมายแล้วฮะมีแต่ป่าอ้อยนะครับ ตามมาเจออ่อนนะฮะ อ่อนนะครับตรงนี้นะฮะ เกาะหนาเบอะเลยนะครับ ไปกันต่อครับผมโอ้โห ตามผึ้งตอมคอนนะฮะ ผึ้งมาใหม่นะครับผม อันนี้มาหาแทะคอนนะครับ เนี่ยนะฮะหาแทะคอนที่จะอยู่นะครับหาที่จับหลังนะฮะ พอได้ที่แล้วก็จะย้ายมาเป็นกลุ่มนะฮะ ตามซะเหนื่อยเลยนะครับแต่ก็โอเคนะฮะอย่างนี้ <laughs> อีกยี่สิบวันผมจะมาดูนะฮะ จำต้นจำจำคลิปไว้นะฮะถ้าเกิดอยู่ก็โอเคนะฮะ ผมจะมาถ่ายจุดเก่า